วัดมาตานุสรณ์จัดงานสืบชะตาหลวงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลจังหวัดแม่สอดจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมงานเลี้ยงต้อนรับผู้พิพากษาและผู้อำนวยการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งในศาลจังหวัดแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เนื่องในวันเทศบาล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เนื่องในวันเทศบาลค่ะ
ที่สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด โดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายธีรยุทธฉันติกุล นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี และนายชาตรีสุขารมปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองงานแต่ละกองงาน นำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอดกว่า สองร้อย คน ออกทำความสะอาดบริเวณหน้าอาคารเทศบาล ตัวสำนักงาน และบริเวณจุดให้บริการประชาชน เนื่องจากอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งตรงกับวันเทศบาล วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนของทุกๆปี ทางเทศบาลนครแม่สอดจะมีการจัดงานทำบุญเลี้ยงพระ และรดน้ำดำหัว ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ซึ่งจะมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการงาน และข้าราชการพนักงานเทศบาล ร่วมกิจกรรมวันเทศบาลจำนวนกว่า สองร้อย คน โดยทางคณะผู้บริหาร พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ขอเรียนเชิญประชาชน ผู้นำชุมชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมกิจกรรมวันเทศบาล ในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียง
เทศบาล แม่สอดรวมใจครับถือว่าเป็นวันเกิดของเทศบาล ซึ่งเราก็ได้มีการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็ได้เอาพนักงานกว่าร้อยคนครับ มาทำความสะอาดนะครับบริเวณ ในสำนักงานเทศบาลและก็หน้า สำนักงานเทศบาล ซึ่งถือว่าเราได้ปฏิบัติเป็นประเพณีมายาวนานนะครับเพื่อทำความสะอาดบ้านเรารวมใจของ พี่น้องชาวเทศบาลนครแม่สอดเพื่อทำให้บ้านเราเนี่ยสะอาดขึ้นน่าอยู่ แล้วก็จะไปก็จะทำให้ แม่สอดเป็นเมืองน่าอยู่ในโอกาสต่อไปนะครับก็วันนี้เป็นวันเกิดเทศบาล ก็ขออวยพรให้พี่น้องชาวเทศบาลนครแม่สอดทุกคนและพี่น้อง ในในเขตเทศบาลของทั้งประเทศไทยครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมมาตรปรารถนาในทุกประการครับขอให้มีความสุขในวันเทศบาลครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศึกษาดูความเหมาะสมโครงข่าย ทางหลวงชนบท สนับสนุนเมืองชายแดนค่ะ
กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายหน้าที่ให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีโดยอาจารย์ดอกเตอร์ปรีดาพิชยาพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมคณะเดินทางมาศึกษาดูความเหมาะสมโครงข่ายทางหลวงชนบทสนับสนุนเมืองชายแดนโดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายบรรเจิดลาวัลย์รัตนากุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมนายชาตรีสุขารมปลัดเทศบาลและนายช่างโยธาให้การต้อนรับพร้อมชี้แจงถึงความเหมาะสมดังกล่าวที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดเนื่องจากกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมได้จัดทำแผนแม่บทพัฒนาโครงข่ายทางหลวงชนบทสนับสนุนเมืองชายแดนเพื่อรองรับการพัฒนาทางเศรษฐกิจในพื้นที่ประตูการค้าบริเวณจุดผ่านแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านแบ่งระดับความสำคัญในการทำแผนพัฒนาออกเป็นสามระยะคือระยะเร่งด่วนระยะกลางและระยะยาวจากผลการศึกษาพบว่าจังหวัดตากเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีศักยภาพอยู่ในระดับต้นๆของประเทศจึงถูกกำหนดในแผนพัฒนาบททางหลวงชนบทสนับสนุนเมืองชายแดนระยะเร่งด่วนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยเหตุนี้จึงดำเนินการศึกษาความเหมาะสมโครงข่ายทางหลวงชนบทสนับสนุนเมืองชายแดนโดยลักษณะโครงการเป็นถนนสร้างใหม่ค สองขีดหนึ่ง ระยะทาง สี่ กิโลเมตร ค สองขีดสอง ระยะทาง สาม กิโลเมตร เชื่อมบ้านริมเมย ตำบลท่าสายลวด กับถนนทางหลวงเส้นใหม่ ไปสะพานข้ามแม่น้ำเมยแห่งที่สอง ที่กำลังก่อสร้าง และงานปรับปรุงถนนเลียบแม่น้ำเมย บ้านวังตะเคียนใต้ กับจุดผ่านแดนถาวรบ้านริมเมย ระยะทาง ห้า กิโลเมตร โดยจะศึกษาแนวทางเลือกและกำหนดตำแหน่งที่เหมาะสม พร้อมจัดทำแบบเชิงหลักการของเส้นทางดังกล่าว
วัดมาตานุสรณ์จัดงานสืบชะตาหลวงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
พุทธศาสนิกชนพร้อมคณะศรัทธาและสานุศิษย์หลวงปู่ ครูบากันชัย ร่วมกันจัดงานพิธีสืบชะตาหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่วัดมาตานุสรณ์บ้านแม่กืดหลวง ตำบลแม่กษา อำเภอแม่สอด โดยมีคณะสงฆ์พร้อมเกจิอาจารย์ชื่อดังตามวัดต่างๆ ในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก และพุทธศาสนิกชนพร้อมคณะศรัทธาและสานุศิษย์หลวงปู่ครูบากันชัย เข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน โดยภายในงานสืบชะตาหลวงประจำปี เป็นพิธีหลวงมีพระเกจิอาจารย์แห่งล้านนาหลายรูป นั่งปรกอธิษฐานจิตเหมือนปลุกเสกคน พิธีมุทิตาจิตสักการะดำหัว หลวงพ่อครูบากันชัย กาญจโน สรีระสังขารและรูปเหมือน รูปเคารพ หรือรูปหล่อของหลวงปู่ครูบากันชัย
ศาลจังหวัดแม่สอดจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมงานเลี้ยงต้อนรับผู้พิพากษาและผู้อำนวยการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งในศาลจังหวัดแม่สอดค่ะ
ที่บริเวณใต้ถุนอาคารศาลจังหวัดแม่สอด นายสรายุทธ กระเกต ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นศาลจังหวัดแม่สอด เป็นตัวแทนบุคลากรของศาลจังหวัดแม่สอด กล่าวในกิจกรรมรดน้ำดำหัวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมงานเลี้ยงต้อนรับผู้พิพากษา และผู้อำนวยการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งในศาลจังหวัดแม่สอด ซึ่งประกอบด้วย คณะผู้พิพากษา คณะผู้ประนีประนอม ผู้อำนวยการ ข้าราชการศาลยุติธรรม พนักงานราชการและลูกจ้างของศาลจังหวัดแม่สอด พร้อมด้วยบุคลากรของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ภายในศาลจังหวัดแม่สอด หน่วยงานภาคเอกชนหอการค้าสภาอุตสาหกรรม ร่วมกันขอพรนายสมโชคมีมะแม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด หลังจากนั้นเป็นงานเลี้ยงต้อนรับผู้พิพากษาและผู้อำนวยการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งในศาลจังหวัดแม่สอดได้แก่ นางอดิศรา จารุออนอุไร ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดแม่สอด นายสิทธิ์ปินตา และนายพงพันธ์ พลรัชพงศ์ ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้พิพากษาศาลจังหวัดแม่สอด ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความชื่นมื่น
ชุมชนจอกจอสามัคคี จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ทำบุญต่อชะตาส่งเคราะห์ชุมชนค่ะ
ที่ทำการอาคารชุมชนจอกจอสามัคคี นายสำราญนามราช ประธานชุมชนจอกจอสามัคคี และนายเฉลิมชัย ผู้เฉลิมตระกูล หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนจอกจอสามัคคี นายประเสริฐหอวิจิตร สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด พร้อมกับชาวชุมชนจอกจอสามัคคี ได้ร่วมกัน จัดงานประเพณีสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นเทศกาลสงกรานต์ โดยการจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และทำบุญสงเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เพื่อเป็นสิริมงคลในชุมชน มีการทำบุญเลี้ยงเพลพระและเลี้ยงผู้สูงอายุรวมทั้งประชาชนในชุมชน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานกว่า ห้าสิบ คน โดยการนิมนต์พระทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์และสวดภาวนาต่ออายุและชะตา สงเคราะห์บ้าน จากนั้นก็เป็นพิธีแสดงมุทิตาจิตรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ การจัดงานประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ สงเคราะห์ชุมชน ต่อชะตาของชุมชนจอกจอสามัคคี ได้ดำเนินประเพณีติดต่อกันมายาวนาน โดยจะจัดพิธีหลังเทศกาลสงกรานต์ประมาณหนึ่งอาทิตย์ มีการต่อสายสิญจน์ไปทั่วชุมชน เพื่อต่อชะตาบ้านและประชาชนในชุมชน ให้เกิดความสุข ความเจริญ ปราศจากทุกข์ ปราศจากโศก ไม่มีโรคภัย ไม่มีภยันตรายใดๆ ชีวิตจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ประสบความสำเร็จ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นำทหารฝ่ายปกครอง ลงพื้นที่ตรวจสอบท่าข้ามสินค้าชายแดนบ้านท่าอาจ หลังมีข่าวปิดด่านการค้าชายแดน เหตุไม่พอใจฝั่งไทย ก่อสร้างตลิ่งริมแม่น้ำเมยค่ะ
นายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมฝ่ายทหารปกครองอำเภอแม่สอด และเจ้าหน้าที่ศุลกากรอำเภอแม่สอด ลงพื้นที่ตรวจสอบท่าข้ามขนถ่ายสินค้า บ้านท่าอาจ ตำบลท่าสายลวด และบริเวณด่านพรมแดน สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หลังจากกรณีมีข่าวว่า ทางทหารในพื้นที่จังหวัดเมียวดี สหภาพเมียนมาปิดชายแดนตลอดแนวด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ไม่ให้สินค้าไทยเข้าประเทศ เนื่องจากที่ทางการรัฐบาลไทย สร้างตลิ่งบริเวณบ้านท่าอาจ โดยหวั่นเกรงน้ำจะเปลี่ยนทิศและกัดเซาะตลิ่งฝั่งประเทศพม่า กรณีนี้หลังจากลงไปตรวจสอบแล้ว ในบริเวณท่าข้ามเรือขนถ่ายสินค้า บางจุดได้หยุดทำการชั่วคราวในเบื้องต้น ทางการพม่าโดยชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มได้มีการเปลี่ยนแปลงกำลังพล จึงทำให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับการสร้างตลิ่งบริเวณบ้านท่าอาจ จึงให้หยุดทำการชั่วคราว โดยขณะนี้ทาง ที บี ซี ของทั้งสองฝั่งได้ลงไปเจรจาสร้างความเข้าใจแล้ว ในขณะที่ด่านพรมแดนบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา การสัญจรข้ามแดนและขนถ่ายสินค้ายังคงเป็นไปตามปกติ ด้านนายสุธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดเผยว่า จังหวัดตากกับจังหวัดเมียวดี มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เพราะฉะนั้นเชื่อว่าสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น คณะทำงานของทั้งสองฝ่ายจะสามารถสร้างความเข้าใจและแก้ไขปัญหาได้ อีกทั้งจะไม่มีผลกระทบต่อการค้าขายและเศรษฐกิจชายแดนอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนักธุรกิจผู้ประกอบการและประชาชนอย่าเพิ่งตกใจ เพราะถ้าหากมีการปิดด่านชายแดนทุกจุดจริง ทั้งสองฝ่ายจะมีการประสานงานและแจ้งล่วงหน้าก่อนเสมอ
มีข่าวออกไปนะครับว่าวันนี้ ได้มีการปิดด่านชายแดนด้านอำเภอแม่สอด นะครับ ก็เป็นข่าวที่เรา มาตรวจสอบแล้วแล้วก็สถานการณ์ต่างๆแล้วเนี่ยก็ เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ปกติ นะครับก็ขณะนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็เป็น ด่านสาวสะพานไทยมิตรภาพนะครับแห่งที่หนึ่งที่เป็นจุดหลักในการผ่านแดนนะครับรถราหรือสินค้าหรือคนข้ามอะไรต่างก็ยังเป็นปกตินะครับที่มีเหตุการณ์ว่าไปปิดด่านปิดอะไรนั้นก็เพียงแต่ว่าเป็นเกิดความเข้าใจผิดกัน นะครับเพราะว่ามีการปิดตรงท่าเรือ นะครับที่เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าเกิดความเข้าใจผิดของระหว่างทางชนกลุ่มน้อย นะครับกับการที่มีข่าวไปว่า สร้างเขื่อนริมตลิ่งนะครับตัว ของเรานะครับที่บริเวณท่าตำบลท่า หมู่บ้านท่านั้นก็ เราได้มีการหยุดก่อสร้างแล้วนะครับเพราะว่ามีการแจ้งมาว่าขอให้ ทางเรานั้นหยุดก่อสร้างไปก่อนเพื่อมีการเจรจาไป ซึ่งเรื่องนี้ก็ทาง ที บี ซี ทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับก็จะรับไปเจรจาร่วมกันเพราะว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของ ที บี ซี นะครับส่วนทางด้านด่านทั่วๆไปนั้นปกติทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่มีปัญหาอุปสรรคแล้วก็ความสัมพันธ์ ระหว่างไทยกับเมียวดีนะครับโดยเฉพาะทางด้านแม่สอดกับเมียวดีนั้นค่อนข้างจะลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้งแน่นแฟ้นกันมาก
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่สอดนิวส์ ดอท คอม ดิฉัน นางสาววรภาพลุตันในช่วงนี้ สวัสดีค่ะ